เศรษฐีชาวไร่ถูกลูกทิ้งไปอยู่เมืองกรุง ไม่สนใจใยดี มีแต่หลานแท้ๆคอยดูแล ตอบแทนหลานด้วยการซื้อที่ดินซื้อทรัพย์สิน ให้ซื้อสวนซื้อไร่ให้ แต่หลานไม่ได้เป็นคนจ่ายเงิน วันหนึ่งเขาจากไปคำถามลูกจะมาทวงคืนทรัพย์สินเหล่านั้นจากหลานได้ไหม หลานก็ต่อสู้ว่านี่ไงคุณลุงคุณป้าซื้อให้ ฉันไม่ได้ขโมยมาเนี่ยหลังโฉนดก็เป็นชื่อฉัน แต่ลูกก็จะเถียงต่อว่าเฮ้ย คุณไม่ได้เป็นคนซื้อเพราะคุณไม่ได้เป็นคนจ่ายตังค์ แต่ว่าคุณลุงคุณป้าให้ คุณก็ไม่มีหลักฐานการให้ ท่านว่าเคสนี้ ควรจะเป็นของใคร ลูกแท้ๆควรจะมีสิทธิ์ได้ไหม แต่เขาไม่ดูแลไปอยู่เมืองกรุงทิ้งพ่อแม่ให้หลานดูแล แต่หลานก็ช่วยงานและได้มาจากความรักจริงๆ ส่วนตัวผมนะครับ โอกาสหลานแพ้สูง เพราะหลานไม่มีหลักฐาน แต่ก็มีช่องทางที่หลานจะพิสูจน์ได้ แต่มันต้องมีพยานหลักฐานเยอะพอสมควร ส่วนตัวท่านนะครับ คิดว่าเรื่องนี้เป็นจริงไหม มีอยู่ไหม และถ้าเป็นท่าน ท่านย้อนกลับไปเป็นพ่อแม่ จะให้ใคร หรือจะทำ อะไรพินัยกรรม หรือจะจดสิทธิเก็บกินเพื่อประโยชน์บางอย่าง มันมีลูกเล่นได้มากมาย ลองเล่าสู่กันฟังได้ไหมครับ ถ้าเป็นท่าน ท่านจะบริหารความสัมพันธ์ระหว่างลูกกับหลานยังไงดี
อย่าปล่อยให้ทรัพย์สินครอบครัวทำให้พ่อแม่พี่น้องฟ้องร้องทะเลาะกัน ร่วมเรียนรู้การบริหารทรัพย์สินครอบครัว ฟรี ในสัมมนาออนไลน์ กดตามลูกศรนี้ได้เลย